ถ้าไม่มีสติจะนั่งจนตายก็ไม่เกิดประโยชน์เดินโจกรมจนขาหักก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอยู่กับสติเป็นสำคัญถ้าสติติดแนบอยู่กับความเพียรแล้วอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรตลอดสตินี้ตั้งได้ตั้งแต่สมถธาธรรมคือความสงบใจหนีจากสติไม่ได้เลยหนีได้ ในพิจารณาได้ทำมาแล้วจึงได้นำมาสอนทั้งท่านทั้งหลายด้วยความแม่นยำไม่ผิดพลาดไปได้สตินี้ตั้งให้ดีคำว่าตั้งสติไม่ใช่ว่าตั้งแล้วพิดผิดพลาดพลาดเพ้อเผลอเผลอใช้ไม่ได้อย่างนั้นตั้งสติต้องเอาจริงเอาจังลงว่าได้ตั้งสติแล้วสตินี้แหละจะเป็นธรรมคุ้มครองจิตใจของเราให้เป็นความสงบ เย็นใจลงไปได้เป็นลำดับลำดาถ้าขาดสติเมื่อไรกิเลสตัณหาจะเข้าแทรกแซงและทำลายกายเป็นความฟุง้งซ่านลำคาญทำความภาคเพียรก็ว่่ได้หลักได้ฐานได้กฎได้เกณฑ์อะไรถ้าลงสติขาดจากความเพียรแล้วความเพียรไม่เป็นท่าเดินก็ขาดถ้าขาดความเพียรแล้วก็สักแต่ว่าเดินนั่งถ้าขาดสติ แล้วก็สักแต่ว่านั่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นการนั่งเดยืนเดินนอนด้วยความมีสตินี้เรียกว่าเป็นผู้มีความเพียรอยู่ตลอดเวลาความเพียรอยู่ที่สติไม่อยู่ที่ไหนน่าให้จับสติไว้ให้ดีถ้าสติไม่เผลอจากใจเมื่อไรเป็นความเพียรอยู่ตลอดอิริยาบถ ไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนเว้นแต่ขนาดหลับเท่านั้นสติมีอยู่ตลอดเวลาจะตั้งรากฐานของจิตให้ขึ้นเข้าสู่ความสงบเย็นใจได้เป็นลำดับลำดา